เลยไปเลย
พูดเพราะๆนะ ไปค่ะ
พี่เตยค่ะ
ค่ะ
โชว์งานนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจตื่นเต้นมากค่ะเหมือนไม่ได้ขึ้นโชว์แบบงานที่ยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็เป็นงานแบบประกาศรางวัล
อืม
คือมันนานมากแล้วอะตั้งแต่เราเป็นศิลปินแบบเพลงสุดท้ายที่ได้รางวัลก็คงจะเป็นอย่ามโนอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นเกือบสิบปี
อืม ความคิดถึงมันกลับมาหมดเลยไหมคะ
กลับมาหมดเลยกลับมาหมดเลยค่ะ และที่สำคัญก็ได้เจอแบบว่าทีมทีมงานเก่าๆที่
อืม
ที่เคยทำงานกับเรามาตลอดเนาะคือคือเอาจริงๆ Maya ที วีหรือว่ามายาชาแนลเนี่ยอยู่กับใบเตยตั้งแต่แบบเพลงแรกในชีวิตอืมจนถึงวันนี้ค่ะ
นับว่ากี่ปีคะพี่เตย
โหเอาจริงโตมาด้วยกันเลยอะถือว่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดแหละค่ะสิบเจ็ดถ้าเป็นถ้าเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยนะใช่ค่ะ
อืม แล้วการหวนกลับมาในการโชว์ใหญ่ๆแบบนี้นับว่ากี่ปีอะ
อุ้ยโชว์ใหญ่ๆนี่หลังจากโควิดก็น่าจะครั้งแรกมั้งคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ปีสองพันสิบเก้า
ใช่ค่ะปีสองพันสิบเก้าเลย
เป็นไงแม่พอขึ้นเวทีแล้ว อารมณ์เดิมๆบรรยากาศ
อารมณ์เดิมๆมันมาไหม
ใส่เต็มเลยไหมวันนี้
ยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ว่าก็รู้สึกว่า <clears throat> เอาจริงแล้วเราก็เราก็ The Show Must Go On เนาะมาพร้อมทีมมาพร้อมแดนเซอร์มันก็ตั้งใจว่าก็เต็มที่อะค่ะ
ค่ะ
เพื่อแบบเอาจริงๆแล้วก็เพลงใหม่ด้วยก็รู้สึกว่ามันมันมากๆเพราะมันเป็นเพลงใหม่ๆ คือถ้าโชว์เพลงเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเฉยๆกว่านี้แต่นี่แบบเพลงซิงเกิลใหม่ด้วยแทดแทดนะคะ มันก็เลยแบบตื่นเต้นตื่นเต้นดี
อืม แบบบางคนก็ตื่นเต้นล่างเวทีขึ้นเวทีแล้วเข้าเอออะไรอย่างเงี้ย
ขาสั่นไหม
<laughs> ขาสั่นขาสั่นยอมรับเลยเมื่อกี้ขาสั่นแล้วก็แล้วก็มันแอบมืดๆเล็ก ๆ ด้วยอ่ะมันก็ไม่ค่อยเห็นใคร <laughs> ค่ะ สนุกค่ะ
เออแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะพูดถึงชีวิตเราบ้างไปออกมาหลายรายการเนาะ
ค่ะ
มันได้เปิดใจ
ก็ใช่เต็มที่ก็ได้ได้เล่าแล้วก็ได้ได้เปิดใจแบบ
เต็มที่
เอาจริง ๆ ก็ได้พูดแหละค่ะ ในสิ่งที่ในสิ่งที่รู้สึกว่าเอาจริงๆทุกคนก็คือใครเจอเรานะวันนี้แทบจะร้องไห้ใส่เราซะด้วยซ้ำอืมแต่ว่าก็ดีใจที่ที่พอหลังจากเอ่อรายการล่าสุดก็คือไทยรัฐทอล์กจบไปเราก็รู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยเราพอละกับแบบว่าเราไม่อยากเศร้าแล้วอะเราอยากแบบว่า move on แล้วก็มันพอมีเพลงใหม่ออกมาเนี่ย หน้าที่ทุกวันของใบเตยมันคือการสร้างความสุขให้แฟนเพลงแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีความสุขเราแบบเศร้าเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายในการ
ใช่ใช่ค่ะก็ต้องก็ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ในชีวิตประมาณหนึ่งเพื่อลูกด้วยเอาจริงเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเป็นทุกข์เราเศร้าเขาก็จะแบบได้รับพลังแบบเศร้าๆเนาะอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาแบบมีความสุขอะเราก็ต้องมีความสุขค่ะ
แสดงว่าพี่เตยก็มีแบบเขาเรียกมุมมองความคิดหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ตัวเองมีความเข้มเข้มแข็ง
ใช่ใช่ต้องสร้างความเข้มแข็งเพราะว่าอาชีพเราคือหน้าที่มอบความสุขให้แฟนเพลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความสุขไม่งั้นคนรอบข้างรอบตัวก็ก็จะเศร้าจะแย่ไปหมดเวลาที่เราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
ว่าตอนนี้ไม่มีความยากลำบากให้เห็นเลยใช่ไหมครับตอนนี้หรือว่าแบบเราเข้ม
ค่ะ คือ คือเอาจริงๆความยากลำบากลำบากอยู่ ชีวิต <laughs> แต่ว่าถามถึงความเข้มแข็งความสตรองอ่ะมันก็ต้องเป็นเป็นใบเตยที่สตรองคนเดิมเนาะอืม
ล้านเปอร์เซ็นต์ไหมคะถึงล้านความเข้มแข็งความ strong ของคุณแม่คนนี้
คือถ้าเอาพลังจริงๆอ่ะให้เกินร้อยเกินล้านแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มันก็ยังมีมีหลายๆอย่างที่ที่เราแบบบางทีอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันยังมีมุมที่ก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังมุมแบบความคิดถึงความเศร้าความแบบยังรับอะไรไม่ค่อยได้บ้างแต่ว่าพอตื่นมามันก็ต้องทำงานมันก็ต้องสู้เออ
พอไปออกไปพูดเรากับประเด็นต่างๆเราเราสบายใจขึ้นแค่ไหนหรือว่ามันยังมีประเด็นไหนที่เรายังแบบเออ
เอาจริงๆนะวันนี้หมดทุกประเด็นแล้วนะคะจบเรารู้สึกว่าโอเคละเราได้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 คุยได้เอ่อได้คุยได้พูดหลายๆอย่างที่ที่เอาจริงแล้วเราก็ไม่ได้พูดมาหลายๆปีแหละแล้วก็วันนี้ก็มันเป็นคนของประชาชนเนาะถ้าถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคมันพูดไปแล้วแล้วก็มันทำให้เราได้ได้ปลดปล่อยหรือว่าได้คือความจริงมันสิ่งไม่ตายต้องบอกแค่นี้เราคือเราเป็นคนตรงมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะแล้วก็พูดความจริงมาตลอดเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าพออะไรที่เป็นความจริงอ่ะทุกคนก็จะได้ยินความจริงจากปากใบเตยแน่นอน
ณวันนี้ยังมีการเช็คโซเชียลอยู่ไหมคะสำหรับ
โอ้ยไม่เลยค่ะไม่เลยไม่มี <laughs> ทุกวันนี้เอาให้มีเวลานอนก่อนอืม
เพราะอะไรถึงโซเชียลเราเป็นศูนย์ไปเลยสำหรับสำหรับใบเตย
คือมันมันคงเจออะไรที่มากกว่าโซเชียลแล้วอะคืออันนะวันนี้คอมเมนต์ต่างๆหรืออะไรมันไม่ไม่มีผลกระทบต่อแบบความเป็นใบเตยเลยอะเพราะว่าชีวิตจริงมันมันหนักกว่านั้นเยอะแล้วเราก็แก้ปัญหาทุกๆอย่างแล้วก็มองมองมองทุกอย่างเป็นเรารู้สึกว่าพอสิ่งที่เจอเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยสิ่งสิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอณวันนี้พิสูจน์ทุกอย่างด้วยผลงานดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนให้กำลังใจเยอะ
เนี่ย
โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะในเยอะบางทีในสิ่งที่เราไม่คาดคิดซะด้วยซ้ำเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ออกมาละค่ะใบเตยไม่นึกว่าเราจะได้มายืนตรงจุดนี้หรือกลับมามอบความสุขด้วยเสียงเพลงซะด้วยซ้ำแล้วนะวันนี้มันก็มันก็ได้ทำในสิ่งที่รักก็เราก็รู้สึกว่ามันก็คงไม่มีอะไรซื่อสัตย์กับเราเท่ากับการเป็นนักร้องอีกแล้วอืม
อืมแต่คนที่หนึ่งที่ให้กำลังใจนั่นคือกับน้ำตาแตกคือน้องคนนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ก็เพื่อเขาทุกอย่างเลยแล้วเขาก็โคลนนิ่งเรามาเต็มๆความน่ารักทุกๆอย่างเราก็รู้สึกว่ามองเห็นเขาแล้วมันก็เราก็อยากเติบโตไปพร้อมๆกับเขาแล้วก็อยากให้เขาอยากให้เขาได้เห็นว่าว่าว่าแม่ของเขาแบบสู้แค่ไหนในวันที่นะวันนี้แบบต้องดูแลเขาคนเดียว ค่ะ
ในช่วงวินาทีนี้เขาเข้าใจเกี่ยวกับสภาพจิตใจเรายังไงบ้างคะที่อยู่ด้วยกันตรงนี้
โอ๊ยเขาเขาเป็นเด็กที่เอาจริงๆแล้วเข้มแข็งเข้มแข็งมากเขามีความสุขแล้วก็เชื่อว่าได้รับความสุขแบบเต็มเปี่ยมเพราะว่าทุกๆคนรอบตัวแบบให้ความสุขเขาแบบเต็มเปี่ยมแล้วเขาก็น่าจะเหมือนใบเตยที่เป็นเด็กเป็นเด็กที่ไม่งอแงไม่ไม่มีความเศร้าอะค่ะไม่ค่อยมีความเศร้าใดๆเลยเป็นร่าเริง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปโรงเรียนอะไรเป็นเด็กที่ไม่เคยร้องไห้เลยเวลาไปโรงเรียนเขาก็จะ enjoy กับเพื่อน enjoy กับทุกๆวันบางทีในวัยเขาเนี่ยแค่พาไปกินของอร่อย พาไปเล่นในสิ่งที่เขาอยากเล่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความสุขเขาละในแต่ละวัน
เตย เตยจัดการกับ ต้องต้องให้ต้องให้ลูกได้รู้ความจริงอะไร
เอ่อตอนนี้ยังตอนนี้ยังค่ะเพราะเขายังยังยังอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวกับเอ่อ
ต่างๆยังไงบ้างเออ
เพิ่งสี่ขวบเนาะมันอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างความรู้เรื่องกับไม่รู้เรื่องระหว่างการรู้จักกับไม่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องใช้เวลา แต่ใบเตยเชื่อว่าเด็กณวันนี้ค่ะเขาเป็นเด็กยุคแบบ TikToker เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใบเตยว่าเขาพัฒนาการเขาและความ การรู้สึกนึกคิดทุกอย่างเนี่ย ใบเตยเชื่อว่าเขามีความเข้าใจ เข้าใจตามที่ความเป็นธรรมชาติสิ่งที่พบเห็นพบเจอทุกวันแล้วเราก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆสอนเขาค่อยๆปลอบประโลมเขาด้วยด้วยด้วยการพูด ที่ดีหรือว่าให้เขาถามมาแล้วเราก็จะอธิบายด้วยเหตุผลทุกๆอย่างใบเตยใช้แบบนี้นะวันนี้
มีมีถามหาพี่แมนบ้างไหม
มีค่ะมีมีเราก็เราก็ เราก็จะบอกว่าคุณพ่อไปแบบทำงานต่างประเทศนะเดี๋ยวก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ณวันนี้คือสิ่งที่เขายังรับรู้
แต่ก็คือไม่เคยไม่ได้พาไป
ไม่ไม่เลย
อย่างก่อนหน้านี้ที่เราเปิดใจไปเราได้มีโอกาสไปเล่าให้กับพี่แมน
ไม่ได้เล่าค่ะเขาเออ ก็พี่แมนก็ได้ทราบได้ทราบหลายๆอย่างจากจากเรื่องภายนอกอะไรอย่างงี้เนาะก็ได้ทราบค่ะ
แล้วณวันนี้สภาพจิตใจของพี่แมนเองเขาเป็นยังไงบ้าง
เข้มแข็งค่ะก็เข้มแข็งเข้มแข็งมากเพราะว่า ถ้าเราเข้มแข็งเรากับลูกเข้มแข็งเขาก็เข้มแข็ง
อืม
มีมีถามถึงน้อง
ถามตลอดเป็นเป็นเรื่องแบบเรื่องแรกที่ที่เขาจะถามตลอดค่ะ
เออ ก็คือทุกวันนี้ใบเตยก็จะคอยอัปเดตเขาอยู่เรื่อย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ๆณวันนี้พลังใจของครอบครัวเราทั้งหมดเออมันเป็นยังไงบ้าง
โหมันเป็น มันเป็นเรื่องที่มันก็ต้องสร้างพลังให้กับทางครอบครัวซึ่งเอาจริงๆอะใบเตยรู้สึกว่าที่ผ่านมาเรามองแต่ความโชคไม่ดีของตัวเองเนาะแต่บางทีเราลืมมองความโชคดีที่ณวันนี้เรายังมีคนในครอบครัวอยู่ครบ ใบเตยมีทั้งพ่อและแม่ที่ยังแข็งแรงทุกๆอย่างและพร้อม พร้อมดูแล support ทุกอย่างและยังมีน้องลุกเพราะฉะนั้นเราเรารู้สึกว่าณวันนี้เราต้องมองตรงนี้แล้วว่า อืมเราโชคดีแค่ไหนที่ที่ครอบครัวเรายังอยู่กันครบถ้าวันหนึ่งเราสูญเสียใครคนใดคนหนึ่งไปอีกอันเนี้ยอันเนี้ยหนูว่าหนูคงแย่กว่าเดิมเยอะเออ ก็ก็รู้สึกว่า ครอบครัวแข็งแรงค่ะ เข้มแข็งแล้วก็ แล้วก็เมื่อเขาได้เห็นอย่างคุณพ่อคุณแม่พอเขาได้เห็นเรากลับมาทำงานร้องเพลงอะนะก็คือก็คือความความปลื้มใจของพ่อและแม่ของเราอยู่แล้ว ที่แบบเขาก็ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มาตลอดในวันที่แบบเราประสบความสำเร็จในเรื่องของเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ดีใจที่มีเพลงใหม่ออกมา อืม
ก้าวใหม่เนาะสำหรับใบเตย
ค่ะ ก็เหมือนนับหนึ่งใหม่ หมายถึงว่า เอ่อ หลาย ๆ อย่าง คือ คือตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่โควิดเลยแหละ ที่ใบเตยหยุด หยุดทำทุก ๆ อย่างเกี่ยวกับธุรกิจเพลงเนาะ อืม เราเป็นนักร้อง ก็คือวันนี้เหมือนแบบนับหนึ่งใหม่มาก ๆ ในเรื่องของ เอ่อ การทำเพลงซ้อมเต้นทุก ๆ อย่าง แล้วในวัยที่แบบอายุ สามสิบหก ที่ต้องทำทุกอย่างเหมือนอายุ สิบหก นะคะ มันก็แต่เอาจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ ที่ ที่ดี แล้วก็เราก็ดีใจที่มันก็ฮีลใจเราให้ผ่านไปได้ในทุกๆวันค่ะ ก็รักแฟนเพลงค่ะ
ยังมีความกดดันกับการที่จะเอาภาพลักษณ์ก่อนหน้านี้กลับมาอยู่ตรงนี้อีกไหม
เออ เอาจริงๆไม่เลยค่ะ รู้สึกว่ามองว่าแค่ณวันนี้ได้โอกาส
อืม
ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ณ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ ที่แบบให้โอกาสเป็นกำลังใจ แล้วก็ทุกเจ้าภาพอะที่จ้างงานเราให้โอกาสเราทุก ทุกช่องทางนะคะ
แบ่ง
คือเป็น เป็นแบบต้องเป็นไปเลยว่ามันคือคนที่ทุกคนคือผู้มีพระคุณมากๆในชีวิต อืม
บอกทุกคนหน่อยที่เขาต้องการกำลังใจการนับหนึ่งมันยากไหมสำหรับ
ค่ะ ทุกอย่างนะ เอาจริงทุกคนอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจเราเลยนะคะ คือณวันนี้ก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ไม่ว่าจะผ่านอะไรแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตแบบค่อนข้างล้มเหลว หรือเจออะไรที่มัน มันแย่ที่สุดในชีวิต จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ชีวิตมีขึ้นมีลง คือฟ้าลิขิตชีวิตมันกำหนดมาแบบนี้แล้วอ่ะ มัน มันแก้ไขอะไรไม่ได้ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็คือเราต้องเดินหน้าอย่างเดียว แล้วก็ต้องไม่กลับไปมองอดีตอะ เพราะชีวิตคนมีวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อดีตไม่มีละ แก้ไขได้พรุ่งนี้มะรืนนี้เท่านั้น อนาคตยังแก้ไขได้เสมอค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใบเตย
พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอาไหม ขอบคุณค่ะ
อ่ะกล้วยพี่
จะถอดเสื้อเหรอ
พี่ไม่พี่ส้มไอพี่ส้มพี่ก้อยเต้นให้พี่เตยดู
แบบแบบนี้แหละ